สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์ จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Capital นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ เซ็ตเอ็กซ์เมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งเอ่อเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เป็นลักษณะก็คือเอ่อ closing back line นะครับ แล้วก็เอ่อปิดอยู่ที่บริเวณใกล้ๆตอนที่เมื่อวันก่อนนะครับที่เป็น closing back line แล้วก็ปิดอยู่ใกล้ๆบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สิบ นะครับ โดยใช้ตัวสัญญาณทางด้านเทคนิคนั้นส่วนใหญ่ยังไม่สอดคล้องกัน แล้วก็มีภาพของจำนวนหุ้นลบนั้นปกคลุมตลาดนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับให้น้ำหนักในเรื่องของการอ่อนตัวตามแนวรับเป็นหลักก่อนเช่นเดิมนะครับ เซ็ตเอ็กซ์เมื่อเห็นเช่นนั้นก็จะอ่อนตัวตามแนวรับเป็นหลักไว้ไว้ให้นะครับ สิ่งที่วางตัวเลขไว้ก็คือ หนึ่งห้าแปดเจ็ด หนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งห้าแปดเจ็ด หนึ่งห้าแปดศูนย์ เขาก็จะกดทีละทีละ step ลงมาให้นะครับ ช่วงช่วงภาคเช้านะครับเขาปิดที่บริเวณ หนึ่งห้าแปด กว่านะครับ แล้วก็ช่วงตอนเย็นนะครับเขาปิดที่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ไว้ให้นะครับ มาดูกันนะครับว่าตัวของการผลักดันนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราประคองเข้ามานะครับ ก็ของทางเราประคองด้วย ซี พี โอ โอ อาร์ TU นะครับ แล้วก็กดบางส่วนลงนะครับ พวกท็อปนะครับตัว พี ที จี ซี ปูนใหญ่แล้วก็ ซี จี เอ่อ ซี บี จี เป็นต้นนะครับ ของตลาดเขาอาจจะใช้อีกชุดหนึ่งนะครับในการกดนะครับ แล้วก็ประคองบางส่วนอย่างเช่นเขาใช้เดลต้าในการประคองไว้ให้นะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของตัว เซ็ต เอ็กซ์ ในวันนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ เราก็ไปดูแท่งเทียน แท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แท่งเทียนยังคงเป็น closing back line ต่อเนื่องนะครับ บางท่านอาจจะใช้คำว่า two close นะครับ หรือว่าอีกาสองตัวบางท่านอาจจะใช้คำว่า breakdown นะครับของเส้น short term downtrend นะครับ หรือว่า breakdown ในส่วนของ อี เอ็ม เอ สิบ ลงมานะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ยังเป็นอีกฉบับหนึ่งนะครับ ที่ยังให้น้ำหนักในการพิจารณาการอ่อนตัวตามแนวรับเป็นหลักก่อนอยู่ดีนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ ตัวเลขนะครับของการพิจารณาถัดไปนะครับ อยู่แถว หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าหกหก นะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็เราก็คำนวณกลับไปนะครับว่าต้นทุนของผู้เล่น เจ็ดถึงแปด เอ่อประมาณเอ่อ เจ็ดถึงแปด แท่งที่ผ่านมานั้น ต้นทุนของเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้อยู่แถว หนึ่งห้าแปดเจ็ด หนึ่งห้าเก้าสี่ ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับแล้วตีโจทย์ในส่วนของ set fifty จะได้ค่าจากเท่าไหร่นะครับตัวของ set fifty จะได้ค่าอยู่แถว เก้าสี่หก เก้าสี่หนึ่ง นะครับแล้วก็แนวต้านถูกขยับลงเช่นเดียวกันนะครับอยู่แถว เก้าห้าแปด เก้าหกสอง ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับ มาดูกันในหน้าถัดไปนะครับข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นการเกิดเป็นตัว closing back line เป็นแท่งที่สองนะครับ ท่านเห็นเหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะใช้ to close บางท่านอาจจะใช้ break down นะครับด้วยดัชนีลงปริมาณการซื้อขายและก็มูลค่าการซื้อขายเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับท่านเห็นนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเล่น range อยู่ประมาณ สี่หมื่น ใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อวานนี้ดัชนีลงด้วยแล้วก็มูลค่าแล้วก็ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นด้วยแต่ไม่เกิน หกหมื่น ใช่ไหมครับสิ่งที่เรายังคาดการณ์ได้มันก็คืออยู่ใน range ประมาณ สี่หมื่น ไม่เกิน หกหมื่น นะครับ SET Index อย่างนั้นแต่ว่าที่เรา control ไม่ได้มีอยู่แค่ประโยคเดียวก็คือจำนวนหุ้นลบนะครับเขายังปกคลุมมากกว่านะครับมาดูกันนะครับว่า ในส่วนของแรงกดดันนะครับอยู่แถว หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าหกหก นะครับแล้วก็แนวแนวต้านใช้ หนึ่งห้าแปดเจ็ด หนึ่งห้าเก้าสี่ นั่นเองนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ SET Index นั้นไปเทียบกับผู้เล่นที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในส่วนของ Time Frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น Day Trade ก่อนนะครับคนที่เล่น Day Trade นั้นท่านกับผมนะครับตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือแต่การสร้างเงื่อนไขนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับในการสร้างเงื่อนไขก็ผมยังพิจารณาการอ่อนตัวลงเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ว่ากันนะครับเรื่องของแนวต้านที่ถูกขยับลงนะครับมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เล่น Weekly Chart นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Weekly Chart นั้นของท่านตั้งแต่เปิดตลาดมาจนถึงปัจจุบันนะครับทั้งหมด สิบหกเอ่อ สิบหก สัปดาห์นะครับก็ยังไม่มีสัญญาณที่เป็นบวกเข้ามานะครับเวลาเข้าซื้อก็จะเป็นต่อรองแบบเคี้ยวๆต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Moving Average นั้นเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่สามเส้นนะครับเส้นสิบเส้นห้าสิบแล้วก็เส้นสองร้อยปัจจุบันต่ำกว่าเส้นสิบนะครับก็เป็นการปรับ position port ปกตินะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นั้นท่านจะเห็นนะครับว่าตัว พวก Slow Sto Modify Sto Fast Sto พวกนี้นั้นกลับมาอ่อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ยังไม่มีจุดกลับตัว ถัดมานะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีอยู่แท่งเดียวใช่ไหมครับแท่ง แท่งที่เป็นแท่งเขียว อยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เป็นตัว tweezer นอกนั้นก็จะเป็น body ขนาดเล็กแล้วก็โค้งลงนะครับเวลาเข้ามาพิจารณาก็ยังเป็นลักษณะของ ตัว หาจุดกลับตัวถัดไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของคนที่เล่นแกนศูนย์เป็นหลักแล้วก็สกรีนหุ้นเข้ามานะครับท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเมื่อวานนี้นะครับจำนวนหุ้นบวกจำนวนหุ้นลบนั้นตอนนี้นะครับ เขาประมาณเกือบเกือบสามต่อ สามจุดห้า หรือสาม เอ่อ หรือ สามจุดแปด ต่อหนึ่งนะครับเป็นต้นนะครับเอ่อทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับก็ยังเป็นเอ่อเลือกหุ้นเฉพาะตัวมากกว่านะครับมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเขาอยู่ใน range ประมาณ สี่หมื่น ไม่เกิน หกหมื่น ไว้ให้นะครับ set Index ก็จะทำตามดังกล่าวนะครับตัวที่ประคองเข้ามานะครับเอ่อก็บางส่วนก็เป็นตัวเอ่อหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเหมือนกันและบางส่วนก็เป็นหุ้นขนาดเอ่อตัวใหญ่ของกลุ่มนั้นๆนะครับมีตัว Sun นะครับ เอ็น อาร์ เอฟ เอ็กซ์ โอ เอ่อ AEON นะครับ BCH นะครับ TU PJW เป็นต้นนะครับแล้วก็กดบางส่วนลงนะครับ เอ็ม บี เค เอส เจ ดับเบิลยู ดี เค ที ซี นะครับ พี อาร์ เอ็ม เอส ไอ เอส เอ แอล วัน เอ่อ ที ที ซี แอล เป็นต้นนะครับบางตัวก็เป็นตัวซ้ำนะครับคอยกดไว้ให้ใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับกรอบในการพิจารณานะครับก็เลยทำให้ตัวเลขของวันนี้นะครับอยู่แถว หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าหกหก แล้วก็แนวต้านนะครับอยู่แถว หนึ่งห้าแปดเจ็ด หนึ่งห้าเก้าสี่ เมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยท่านก็อยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับเหมือนคล้ายๆเมื่อวานที่เรา short กันใช่ไหมครับก็คือ short ลงมานะครับก็ยกเว้นแต่ว่าถ้าท่าน short ไม่เป็นก็ไม่เอานะครับในส่วนของตัวพิจารณาก็อยู่ที่บริเวณแนวรับอยู่แถว หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าหกหก แล้วก็แนวต้านใช้ตัวเลขเดียวกันนะครับมาดูกันในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็ตัวของ AEON นะครับราคาหุ้นมี step ถัดไปอยู่แถว หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าแปดจุดห้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า หนึ่งแปดสองจุดห้า นะครับถัดมาเป็น BCH นะครับที่ถูก recommend เป็นระยะระยะระยะขึ้นมานั้นรวมในการพิจารณาต่อเนื่องอยู่แถว ยี่สิบสองถึงยี่สิบสองจุดสอง ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า ยี่สิบจุดแปด นะครับถัดมาเป็น PJW นะครับราคาหุ้นอยู่ใน test ทดสอบแนวต้านที่สำคัญนะครับอยู่แถว สี่จุดเจ็ดหก ถึง สี่จุดแปด ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สี่บาทสี่สิบหก นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นของ TU นะครับราคาหุ้นมีความพยายามนะครับที่จะเบรกตัว falling wedge นะครับแล้วก็ขยับขึ้นมานะครับรวมในการพิจารณาอยู่แถว สิบสี่จุดเจ็ด ถึง สิบสี่จุดเก้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สิบสามบาทยี่สิบ นะครับวันนี้ผมคณะค้าจิระเสวินุพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ